โอเค ถ้าเห็นคลิปนี้แล้วนะครับ ก่อนอื่นหยิบโทรศัพท์มา กดไลค์กดแชร์ให้ก่อนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปนะครับ อันนี้เป็น EP.2 นะครับ มาแนะนำผมจะมาแนะนำวิธีการเลือกซื้อกีตาร์ไฟฟ้านะครับสำหรับมือใหม่นะครับ EP.1 ผมแนะนำการเลือกซื้อกีตาร์โปร่งไปแล้วนะครับ อันนี้วิธีการเลือกซื้อกีตาร์ไฟฟ้านะครับ ก็ อันดับแรกคืองบประมาณนะครับ งบประมาณ กีตาร์ไฟฟ้านี่ผมว่า สัก ตั้งงบไว้สัก 3,000 ไม่ต่ำกว่า 3,000 นะครับ 3,000 5,000 เนี่ยกำลังดีนะครับสำหรับมือใหม่ มันมีหลายราคานะครับกีตาร์ไฟฟ้ามันจะ ต้องดูละเอียดกว่ากีตาร์โปร่งนิดนึงเพราะว่ามันมีเดี๋ยวผมปิด volume ก่อน มันมีภาค ไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ โอเค เพราะกีตาร์โปร่งเราสามารถ เล่นได้เลยนะครับไม่ต้องผ่าน อุปกรณ์ภาคไฟฟ้าแต่ว่ากีตาร์ไฟฟ้านี่ต้องใช้ ภาคไฟฟ้านะครับ จึงต้องดูละเอียด นิดนึง ดูหลายอย่างนะครับดูในส่วนของตัวกีตาร์แล้วก็ อุปกรณ์ที่เขาเรียกว่าปิกอัพนะครับ แล้วก็รวมไปถึงอุปกรณ์เพิ่มเติมถึงตู้แอมป์นะครับ โอเคก็อันดับแรกนะครับตั้งงบประมาณไว้ก่อน ผมแนะนำว่า ประมาณสัก 3,000 ขึ้นนะครับ 3,000 ถึง 4,000 อย่าต่ำกว่านี้ครับต่ำกว่านี้จะได้กีตาร์ที่ คุณภาพที่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ เช่นเคยครับ 2คือเลือกสีที่ชอบนะครับ สีที่ชอบ สมมุติว่าชอบสีดำนะครับ สีดำแบบนี้ ก็ ตั้งไว้ในใจเลย ว่าสีดำไปถึงที่ร้านต้องให้คนขายเอาสีดำมาให้ลองนะครับ แล้วก็ 3ทรงกีตาร์นะครับทรงกีตาร์ไฟฟ้าก็มีหลายทรงนะครับ อย่างที่ผมถือนี่ก็เป็นทรง Les Paul นะครับ มีทรง Les Paul ทรง Tele ทรง Strat นะครับ ทรง SG นะครับ แล้วก็มีอีกหลายทรงนะครับ เอานี้เอาหลักๆก่อนนะครับ สาเหตุที่ผม แยกเป็นข้อ ทำไมไม่รวมอยู่ในข้อ2สีและทรงอยู่ด้วยกัน เพราะว่า กีตาร์ไฟฟ้า ทรงของกีตาร์แต่ละทรงมันก็ไม่เหมือนกัน แล้วก็น้ำหนักไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็ กีตาร์แต่ละทรงเนี่ย บางคนชอบ ส่วนตัวผมนะชอบ ทรงนี้อีกสีหนึ่งสมมติทรง Les Paul เนี่ยผมชอบสีดำเนี่ยครับทรง Strat ผมชอบสีไม้เนี่ย ทรง SG ผมชอบสี Y ครับมันจะ สวยสวยของแต่ละคนในแต่ละทรงจะไม่เหมือนกันนะครับ โอเคแล้วก็3แล้วเนาะ4ก็เหมือนเดิมครับ ดู กายภาพดู action ครับไปถึงที่ร้านไปดู action ไปจับดู เพราะว่ากีตาร์ ที่ผมบอกครับแต่ละทรงสมมติทรง Les Paul นี้จะเป็นกีตาร์ที่ค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับหนักมาก เด็กๆก็อาจจะไม่เหมาะแต่ถ้าใครไหวก็จัดเลยนะครับ บางคนชอบดูในรูปแล้วชอบไปจับตัวจริงแล้วมัน ไม่ได้มันเล่นไม่ได้ครับมันหนักครับแล้วคอจะใหญ่มาก บางคนตัวเล็กนะครับ มือเล็ก อาจจะไม่ถนัด คือเล่นแล้วอาจจะเมื่อยนะครับไม่สบาย เล่นนานๆแล้วเมื่อยอย่าง Les Paul นี่ถ้าสะพายเล่นเนี่ย คนตัวเล็กๆนี่อาจจะเล่นได้ไม่กี่นาทีนะครับชั่วโมงก็หนักละ Les Paul นี่ปกติก็ตกไป3โล4โลแล้วครับหนักมาก ที่ตัวผมถือนี่ก็ประมาณ3โล9ประมาณ3โล7 3โล9ครับ ก็ เช่นเหมือนกีตาร์โปร่งนะครับก็คือเลือกกีตาร์ที่เล่นง่ายเล่นสบายนะครับ ส่วน action ผมไม่ค่อยห่วงในเรื่องของกีตาร์ไฟฟ้านะครับเพราะว่า โดยธรรมชาติปกติกีตาร์ไฟฟ้าจะ สายต่ำอยู่แล้วนะครับ action จะต่ำอยู่แล้วสายก็จะเบอร์เล็กกว่ากีตาร์โปร่งครับ สายเบอร์9นะครับสาย1ก็จะเบอร์9นะครับเบอร์6ไอสาย6ก็จะเป็นเบอร์40 47นะครับ45 42ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมดูก่อน 42 ครับ โทษทีครับ 42 นะครับ สายกีตาร์โปร่ง 42 เอกสายกีตาร์ไฟฟ้านะครับ สายกีตาร์ไฟฟ้ามันจะเล็กกว่าสายกีตาร์โปร่งนะครับ การกดสายมันก็จะกดง่ายกว่านะครับ action ก็จะต่ำกว่านะครับ จะไม่ห่วงเรื่องสายสูงนะครับ เพราะว่าโดยปกติธรรมชาติกีตาร์ไฟฟ้าจะสายต่ำอยู่แล้วนะครับ ก็โอเค ครบละ อะไรอีก 5เอาผมจะมี5ข้อครับ 5ก็เลือกร้านที่มีมาตรฐาน พ่อค้าที่มีมาตรฐานขายมานาน แล้วก็มีรับใบรับประกันนะครับ เพราะว่าถ้าเราซื้อมาได้ไม่กี่วันไม่กี่อาทิตย์เนี่ยแล้วมันมีปัญหา เพราะว่ามันมีระบบไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้องครับ มันไม่เหมือนกีตาร์โปร่งนะครับ มันมีระบบไฟฟ้าถ้ามันมีปัญหามันไม่ดัง แล้วเขาไม่ประกันนี่ครับ เคลมไม่ได้นี่ อันนี้เหนื่อยครับ ไปซ่อมก็เลิกคุยครับ ซ่อมก็จบยากนะครับ ก็คือ 5 ก็คือหาร้านที่น่าไว้ใจนะครับ ร้านใหญ่ๆ ร้านหรือพ่อค้าที่เขาขายมานานนะครับ มีเครดิตเยอะๆนะครับ ก็ไปถึงที่ร้านก็ลองปกติครับ ลองเลย ชอบสีชอบทรงแล้วก็หยิบมาลอง ถ้าทรงที่ไม่ชอบก็เปลี่ยนนะครับ อย่างผมเมื่อก่อนผมชอบทรง Tele มากนะครับ แต่พอได้ลองจริงๆแล้วไม่ถนัดนะครับ ไม่ถนัด ไม่ชอบ sound ก็มาชอบ sound ของ Les Paul นี่ต่างกันครับ คนเราชอบไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าวิธีการลองก็จะคล้ายกันนะครับ อ๋อเดี๋ยวค่อยฟังเสียงผมแนะนำดีกว่ากีตาร์ไฟฟ้านะครับ มันก็จะมีตัวกีตาร์คอกีตาร์เหมือนกีตาร์โปร่งนะครับ แล้วก็มันจะมีเพิ่มเติมมาในส่วนของปิกอัพนะครับ ที่เขาเรียกว่าปิกอัพเป็นตัวรับสัญญาณเสียงนะครับ กีตาร์ที่เขาเล่นกันก็จะนิยมอยู่สองปิกอัพสองแบบนะครับ เป็น single coil กับอันนี้ humbucker นะครับ เหมือนแบบ single coil ก็เป็นตัวรับปิกอัพตัวเดียว แต่ผมจะไม่ลงรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวไปหาข้อมูลดูเอาเองนะครับ เพราะว่าจะแนะนำการเลือกซื้อกีตาร์ไฟฟ้าเบื้องต้นให้กับผู้เริ่มต้นมือใหม่นะครับ มันก็จะมีตัวรับสัญญาณปิกอัพอย่าง Les Paul นี่ก็จะมี 2 ตัว ตัวบนกับตัวล่างนะครับ หรือกีตาร์เขาเรียกว่าตัว neck กับตัว bridge นะครับ แล้วก็มี selector นะครับ ตัวนี้จะเลือกเป็น selector เลือกใช้ปิกอัพตัวบนหรือตัวล่างหรือใช้คู่ก็ได้นะครับ ส่วนวิธีการเล่นเดี๋ยวไปคิดว่าน่าจะหากันได้ แต่ผมจะแนะนำ <coughs> อุปกรณ์เฉยๆนะครับ เนี่ยเราเลือก เราใช้2ตัวแล้วก็ แก๊กกลาง Les Paul จะมี3แก๊กนะครับ เราเลือกใช้ตัวบนแล้วก็ Les Paul จะมี volume 2ตัวนะครับ volume 2ตัวนี้ เห็นไหมครับ2ตัวแล้วก็โทน2ตัว ชุดหนึ่งจะควบคุม1ตัวนะครับนี่เป็นชุดนะครับควบคุม1ตัวอย่างนี้ ก็เวลาลองก็พยายามปรับนะครับ ปรับ ถ้าผมลองตัวคู่ให้ดูนะครับ เนี่ยลองหมุนดูครับลองหมุน volume ดูว่า มันตอบสนองไหม นี่มันปิดเปิดแล้วมันมีเสียง ขอกแขกหรือเปล่านะครับอันนี้เงียบนะครับ เปิด volume อีกหน่อยนึง แต่ถ้าปิดแล้วมันปิดไหม ฟังดูนะครับเช็ค โอเคอันนี้ก็ volume อีกตัวหนึ่ง ลองทั้งสองตัวนะครับ แล้วเสียงมันต้องต่างกันนะครับ เสียงตัวนี้ก็จะออกอ้วนๆหน่อยเสียงตัวบริดตัวล่างก็จะเสียงแหลมหน่อยครับ ประมาณนี้ครับลอง ถ้าเราลองหมุน volume พวก volume พวกโทนดูแล้วมันมีเสียงขอกแขกก็แจ้งทางร้านเขาเลยเลยครับว่าพี่ขอเปลี่ยนตัวใหม่นะครับ เช่นเคยก็ลองกดสายดูนะครับว่ามันติดเฟดไหม ใจเย็นๆครับไม่ต้องรีบเราซื้อกีตาร์ เงินเราเก็บมากว่าจะได้นะครับ นี่ ลองหมุน volume ดูว่ามันมีเสียงจีเสียงฮัมหรือเปล่ามันอาจจะมีนิดๆหน่อยไม่เป็นไรนะครับมันเป็นปกติของกีตาร์อยู่แล้ว แต่ตัวนี้รู้สึกว่าจะเงียบนะครับแต่ถ้ามันไม่มีเลยเนี่ยโอเคถือว่าเป็นกีตาร์ที่ดีมากๆนะครับ แล้วก็เตรียม tuner ไปด้วยนะครับเครื่องตั้งสายนะครับเตรียมเครื่องตั้งสายไปด้วยแบบนี้ เพราะว่ากีตาร์ไฟฟ้าเราต้องเช็ค สาย fret ที่12ด้วยนะครับ intonation ว่าสายเปล่าโน้ต E แล้วกด fret 12 มันโน้ต E ด้วยไหมแต่เสียงอาจจะสูงต่ำไม่เท่ากัน เช็คทุกสายครับ ถ้ามันเป็นโน้ตที่มันตรงกันแล้วปุ๊บแสดงว่าเป็นกีตาร์ที่มีคุณภาพมากนะครับ แต่ถ้ามันเพี้ยน แนะนำไม่ให้เอานะครับ เปลี่ยนตัวใหม่นะครับ หรือถามเขาว่าเขาสามารถ set up ให้เราได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันมีผลนะครับ ถ้า fret 12 แล้วโน้ตมันไม่ตรงมันเพี้ยนนะครับ เวลาเราเล่น fret กีตาร์ไฟฟ้ามันจะเล่น fret ในเยอะนะครับ เวลาโซโล่เสียงมันก็จะเพี้ยนครับ เราโซโล่เวลาเราเล่นเพลงมันก็จะเพี้ยนนะครับ ไม่ตรง แต่ตัวนี้ตรงนะครับ ผมลองแล้ว โอเคครับ ก็เท่านี้เราก็สามารถไปเลือกซื้อกีตาร์ไฟฟ้าได้แล้วนะครับ ด้วยวิธีที่ผมบอกไปครับ ขอให้มีความสุขกับการเล่นกีตาร์นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ไปซื้อกีตาร์แล้วก็อย่าลืมทวงของแถมเขาด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะช่วยเรา save อย่างที่ร้าน S-music ก็ซื้อกีตาร์แล้วก็แถมด้วยนะครับ นี่แถมสายกีตาร์1ชุด capo นะครับ ก็ tuner นะครับ เครื่องตั้งสาย แล้วก็แถมกระเป๋าด้วยนะครับ ได้มาครบนะครับ กระเป๋าบุฟองน้ำอย่างดี นี่ แถมนะครับ ปกติผมขายอยู่ 550 นะครับ กระเป๋าบุฟองน้ำเป็นฟองน้ำที่มันค่อนข้างแข็งๆครับ มันจะ save กันกระแทกกีตาร์เราได้อย่างดีนะครับ ไม่ใช่เป็นฟองน้ำที่แบบนุ่มๆนะครับ อันนี้เป็นแบบแข็งครับ กดแข็งครับ ดีมาก ไปซื้อแยกก็แพงครับ ผมขายอยู่ 550 นี่ผมแถมไปพร้อมกีตาร์ เห็นไหมมีสายเหมือนสะพายแบบเป้ด้วย มีแบบหิ้วแบบถือแบบนี้ด้วยครับ นี่หิ้วด้านข้างก็ได้ นี่ครับ ด้านในมีกระเป๋าใส่หนังสือใส่ iPad ใส่อุปกรณ์กีตาร์ใส่แจ็คใส่สะพายอะไรได้ในนี้นะครับ ข้างบนก็ใส่พวกปีกกีตาร์พวกอาจจะเป็นมือถือได้กันน้ำด้วยนะครับ อันนี้กันน้ำด้วยไม่ต้องกลัวครับฝนตกไม่เปียกครับ สีลายสวยครับ เหลือสีเดียวครับ สีแดงโอเคครับ น่าจะครบแล้ว ก็ฝากไว้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ให้กับมือใหม่ที่หัดเล่นกีตาร์ไฟฟ้า วันนี้ก็ลาไปก่อน อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วย เพื่อจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับ จะมีคลิปดีๆ แล้วก็จะมาสอนวิธีการซ่อมอีก EP หน้าสำหรับ EP 2 นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ